เออใช่ สามตัน จันทร์พุธศุกร์กับหวนี่ไหนบอก
เดี๋ยวนี้มาออกก็ว่าห้าหนึ่งห้าสาม
วันนี้เราจะ ทำก๋วยเตี๋ยว กินกันนะครับ
ถ้าเราบอกอยู่บน
น้ำซุปแล้วก็พร้อมแล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็มีผัก นี่เป็นหมูสับนะครับ
ใช่
หมูสับมีผักชี หอม นะครับ กระเทียมเจียว มีตอนนี้เป็น กระ ไอ้อะไร
ผักกาดขาวค่ะแล้วก็ถั่วงอกค่ะ มา
ใส่เส้นแล้วก็
ใส่เส้น
ลวก
ไม่ยากเหรอ จับมันเป็น
นี่เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เออใช่ สามตัน จันทร์พุธศุกร์กับหวนี่ไหนบอก
เอาเอาอย่าพูดพูดพูด
แล้วกันหนึ่งหกหนึ่งสิบหกเนาะ ตายแล้วจะตายเป็นลม
มันออกกับวันพัน
เออ
เดี๋ยวมันออกจันทร์ก็พัก
เออ
เดี๋ยวมันออกจันทร์
จันทร์พุธศุกร์
จันไม่ออกจังหวัด
ไม่อย่างว่าอะไร
เจียว เจียวเจียวใส่
เออก็พูดอะไรอ่ะ
ชี หอม
ต้นหอมนะคะ แล้วก็
ขวัญ
ค่ะ
ไปมาล่ะ
เมื่อไปไปจ้ะมันเอาไปแลกตังค์ของหน้ามา
หน้าอยู่นี่
ไปตัวกันมาตะกี้แล้ว ตันรถแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมข้องกันนั่นมาใส่ใส่แค่น่ะ
กูคล่องเราหลอมละ มึงต้องมาอย่างกูคล่องเราหลอมละพี่
เอาเอง
มาจ้าง
วัดสายแค่เถอะ อย่างนั้นนี้น่ะ
นี่ ลูกหมูตัดนี่ ฝากของที่บ้าน
สีนี่ สีนั่นไปแล้วหรอ มันโดนไปแล้วก็หลอกหลอกหลอก
ว่าว่าอ้าวเช้าเช้า
ใส่ยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ที่เบอร์อย่างเราภาษา สี่ อ๋ออย่างว่าจัน
น้ำมันน้ำมัน
ใจ
นี่แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกไทย
เรียบร้อย
น้ำใจนี่กัน
ใส่พริกไทย
เออ
โอ้
ตัวเดียว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เราก็
สวัสดีครับ
จะมา นี่นะคะ แนะนำให้รู้จักกับญาติๆของแม่ขวัญนะคะ นี่นะคะคือน้องสาวแล้วก็พี่สาวนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ แล้วก็นี่เป็นน้าสาวนะคะ
สาว
ก็วันนี้ก็มาเตรียมของชำร่วยกันนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศงานนะคะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งๆหน่อยนะคะ วันนี้เพราะว่าแม่ขวัญรับงานทำบายศรีนะคะ แต่งงานนะคะกับ เอ่อ พวงมาลัยนะคะ คู่บ่าวสาวต่างๆไว้นะคะ แบบวันนี้ก็มีงานแต่งงานเยอะมากเลยนะคะ ก็ นะจะยุ่งๆก็เลยเอาภาพบรรยากาศตัวนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ในระหว่างการทำงานของแม่ขวัญนะคะ แต่ละวันนะคะ นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องตีเล็ก Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ขวัญแล้วก็พ่อโจนะคะ ทำคลิปดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนนู่น โรงเรียนนู่น
เนี่ยเหรอ
ไหนมามานี่
ผู้ใหญ่ไม่ทำไม่ยากหรอกค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ส่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญจะจัดการให้เรื่องอย่างเงี้ยขวัญถนัดมาก ได้หมดอะสิ่งอย่าง
เคยจัดดอกไม้มาลูกนะ
จองอ่ะ จองแต่แป้งมันไม่เดียวไปแล้ว
ตอนนี้ได้ก็แล้วเอามาใจก็ด้วย
นะ
มันชื่ออะไร
หน่วยใจเมื่อก็ได้แล้วน่ะ
ชื่ออะไร ฮะ
คืออะไรอ่ะเอาไปถึงหน้า
ผมอยากชื่ออย่างนี้ที่สองแล้ว
ว่า
อืมแต่ไหน
อ๋อมันเขียน พูดมันถ้ามันเขียนเพราะครอบครัว อันนี้มันเขียนคนเดียวเลย
ที่จริงนะเอาใส่หลวดเอาไว้ดีกว่า เอาใส่หลวดอะ